สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา แกะกล่องเจ้าตัวนี้เลยครับ หัวไมค์นะครับจาก Shopee นะครับผม การเปลี่ยนหัวไมค์นะครับที่ซื้อมา จาก Shopee ในราคา 85 บาทนะครับ นี่เลย ตอนนี้หัวแรงของเราก็ร้อนแล้วนะครับ ก็ทำการ แกะหัวไมค์นะครับ ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ขนาดพอดีกันเลยนะครับ ดู จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ นี่ครับ สีแดงเป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็สีดำเป็นขั้วลบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะมี ขั้วบวกขั้วลบทำเครื่องหมายไว้อยู่นะครับ แล้วก็ ถอดปลั๊กได้นะครับผม นี่ นะครับ บักกีเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลย นะครับ ตัวนี้ก็จะแน่นพอดีเลยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นรุ่นของมันพอดีนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ ไมค์จีนชุดนี้นะครับเป็นไมค์ไวเลสนะครับผม ในราคา400กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมโดยมี ตัวรับสัญญาณ1ตัวนะครับผมตัวนี้ผมจะใส่ตัวแจ็คแปลงนะครับเพื่อต่อเข้ากับ กล้องที่กำลังอัด ในเวลานี้นะครับผม แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับตัวนี้เป็น ด้ามเป็นพลาสติกนะครับผม 2 ตัวนะครับผม โดยตัวหนึ่งนะครับผมได้ทำการเปลี่ยนหัวไมค์ไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวไมค์ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันเลย ตอนนี้ ทดสอบเช็ค ตอนนี้เสียงจากไมโครโฟนก็ได้เข้าไปที่กล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้2ตัวนี้นะครับ ตัวไหนจะเป็น character ของหัวไมค์ที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับผม ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้นะครับผม เพราะว่า ยังไม่ได้แกะดูนะครับผม ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ไมค์ตัวไหนนะครับ เป็นตัวที่เปลี่ยนหัวแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ หัวไมค์ตัวนี้นะครับผมฟัง character เสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกลับเข้าไป ตัวนี้นะครับเป็นหัวไมค์เดิมๆนะครับ ที่ติดมากับไมค์ลอยชุดนี้นะครับผม หัวไมค์ราคา 80 บาท อันนี้หัวไมค์ที่มากับชุดไมค์นะครับ หัวไมค์ที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ หัวไมค์ที่มากับชุด หัวไมค์ที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เป็นยังไงบ้างครับ โทนเสียงแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ท่านผู้ชมชอบในแบบไหนนะครับ แต่ถ้าชอบไอ้ตัวนี้นะครับผมที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ สามารถคลิก ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ